เราจะมาขจัดคราบช็อกโกแลตกันนะคะติดที่กางเกงสีขาวนะคะ ลูกค้า ช็อกโกแลตนะคะ เราจะใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเล1ส่วนนะคะ ใส่ผ่านน้ำลงไปเลยนะคะ ลูกค้า ตีน้ำยาให้เข้ากันกับน้ำ แล้วเราก็แช่ไว้นี่นะคะ น้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ แช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็แปรง หรือขยี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะ ว่าจะหลุดออกไหมเดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้คู่เก่งแช่ซักขจัดคราบช็อกโกแลตนะคะ ที่กางเกงนะคะ หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ลูกค้า คราบช็อกโกแลตที่ติดที่กางเกง หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลแช่ซักขจัดคราบสีตกคราบสกปรกฝังลึกคราบสกปรกต่างๆคราบสีหมองๆนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่จะไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ